สวัสดีค่ะ ลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินมีแหวนนะคะ น้ำหนักหนึ่งสลึงมาอัปเดตให้ชมกันค่ะ เป็นแหวนที่เข้าใหม่อาทิตย์นี้นะคะ มาชมลายแรกกันเลยนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายหัวใจล้อมพลอยนะคะ ตรงกลางจะเป็นสัญสัญลักษณ์นะคะ ตัว ซี ซี ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ วงนี้นะคะลูกค้าจะเป็นงานหัวใจค่ะ ตรงหัวใจนะคะจะเป็นจิกเพชรนะคะ แล้วก็จะมีประดับเป็นจิกเพชรแฉกใหญ่ๆนะคะ จะสวยมากเลยค่ะลูกค้า วงนี้นะคะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ วงนี้จะเป็นลาย โอ ซี ค่ะ ตัวเรือนจะเป็นสองขานะคะ มีไซส์ตั้งแต่ สี่สิบเก้า ถึง ห้าสิบเก้า เลยนะคะ ลายต่อไปค่ะจะเป็นงานปั๊มมังกรนะคะ มีทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่ค่ะ วงนี้จะเป็นงาน ซี ซี ค่ะ ฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นทำเป็นจิกเพชรนะคะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัดลายค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นหัวใจถักค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นงานคอนโดเจ็ดชั้นค่ะ จะเป็นทองคำขาวสลับกับทองนะคะ วงนี้จะเป็นงานดอกไม้ฉลุลายนะคะ วงนี้จะเป็นโบถักนะคะ วงนี้จะเป็นแหวนโล่ตำรวจนะคะ วงนี้จะเป็น ซี ซี นะคะ ตัวด้านข้างจะเป็นฝังพลอยนะคะ วงนี้จะเป็นงานปั๊มจิกเพชรนะคะ วงนี้นะคะจะเป็นงานปั๊มมังกรค่ะ เป็นทรงเตาไปนะคะลูกค้า วงนี้จะเป็นงานปั๊มนะคะ จิกเพชรเป็นแฉกๆเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับงานหัวปั๊มนะคะ วงนี้นะคะจะเป็นแหวนกังหันนะคะ กังหันไม่สามารถหมุนได้นะคะลูกค้า วงนี้จะเป็นแหวน infinity ฝังพลอยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวใจฝั่งพลอยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้า วงนี้นะคะเหมาะกับการเป็นแหวนแต่งงานแหวนมั่นนะคะ หรือว่าแหวนขอแฟนแต่งงานนะคะ วงนี้จะเป็นงานทรงชูนะคะ ก็จะมีพลอยที่บ่าข้างค่ะ พลอยน้ำงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ สวยมากๆเลยค่ะลูกค้า วงนี้นะคะจะเป็นพลอยแถวค่ะ ฝังพลอยหกเม็ดค่ะลูกค้า วงนี้จะเป็นแหวนใบมะกอกนะคะ ตรงตรงใบแหวนนะคะ จะมีฝังพลอยนะคะ วงนี้นะคะจะเป็นงานฝังพลอยดอกไม้นะคะ วงนี้ก็เหมาะกับการเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานนะคะ วงนี้ก็สวยหรูหรามากเลยค่ะลูกค้า เป็นงานทรงชูนะคะ แล้วก็จะมีพลอยล้อมค่ะ มีบ่าข้าง สวยมากๆเลยค่ะ วงนี้นะคะลูกค้าส่วนใหญ่ชอบนะคะ คุณผู้ชายนะคะซื้อเป็นแหวนขอคุณผู้หญิงแต่งงาน เป็นแหวนแต่งงานนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ เป็นลายขายดีนะคะของของที่ร้านเลยค่ะ วงนี้นะคะจะเป็นงานพลอยนะคะ ทรงชูเม็ดเดี่ยวค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะลูกค้า หากลูกค้านะคะท่านไหนสนใจ